บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว นะตัวดูดสองขานะ ต้องใช้ตัวดูดลูกปืนออกมานี่ออกมาแล้วนะ ออกมาแล้วลูกปืนออกมาแล้ว เบอร์อะไรลูกปืน P017 นะ เบอร์ P017 นะเดี๋ยวต้องไปหาซื้อนะ ตายแข็งเป๊กหมุนไม่ได้เลยนะ ลูกปืนตายปืนแตกนะลูกปืนแตกเดี๋ยวไปหาซื้อนะ อันนี้ก็เบิกมาใหม่แล้วนะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะ เดี๋ยวดูซิเรามาทดลองเปลี่ยนกัน นี่นะเดี๋ยวเราจะใส่ลูกปืนตัวใหม่เข้าไปนะ เป็นลูกปืนตัวใหม่เราเบิกมาใหม่นะ เบิกมาใหม่เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปนะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด จระบีนะจระบีทาท่านหน่อยนะมันจะได้ไม่ฝืดนะ เอาละ ใส่ไป เสร็จแล้ว เราก็หา อะไรมาตอกนะ เวลาตอกก็ให้ตอก อันนี้เป็นบล็อกนะเวลาเราตอกเราก็ ให้มันอยู่บนวงในนะนี่นะเป็นขอบวงในนะอย่าให้อยู่ตรงกลางนะตรงกลางเดี๋ยวลูกปืนแตกนะ เนี่ยนะ ให้บล็อกเนี่ยมันอยู่บนขอบนี้นะนี่ขอบหนาๆวงในนี่นะ อย่าให้เลยมาตรงนี้นะตรงนี้ถ้าโดนตรงนี้เดี๋ยวมันจะแตกลูกปืนแตกนะมันจะใช้ไม่ได้เลยนะ ให้มันอยู่วงในนี่นะ ให้มันอยู่วงในอย่างนี้นะ นี่อย่างนี้ นะ เราก็ตอกลงไปนะอ้อเดี๋ยวก่อนตอกนะ ก่อนตอกเราหาไม้มาหนุนใบซะหน่อยนะตรงนี้นะงั้นเดี๋ยว ใบมันหักนะ เอาขอนมาหนุนตรงนี้ซะหน่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวใบหัก เอาละนะ เอาละแล้วเราก็ตอก นะ เอาละนะเข้าสุดแล้วนะ หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วนะ เอาละลูกปืนเข้าไปแล้วนะ ลูกปืนเข้าไปแล้ว เอาละ เราก็มาเริ่มประกอบกันเลยนะ ประกอบกันเลยใส่มอเตอร์นะ มอเตอร์ใส่ไป นะให้รูสกรูตรงกันนะ รูสกรูตรงกันเดี๋ยว เราทดลองใส่น็อตไปก่อนนะอย่าน็อตว่าตรงรูไหมเอาตรง อีกอันนึงฝั่งตรงข้าม เอาละรูสกรูตรงกันแล้วนะนี่นะ เห็นไหม นี่นะรูสกรูตรงกันแล้วก็ใส่ฝาครอบมอเตอร์ด้านหน้าให้แน่นเลยนะ ให้แน่นเลย เอาน็อตออกนะเอาน็อตออกรูตรงแล้วเอาน็อตนะพอรูตรงแล้วเอาน็อตออกนะ เอาละ อันนี้ฝาครอบตูดมอเตอร์ ใส่ไป ใช้ค้อนค่อยๆตอกนะ หมุนให้ตรงรูนะรูอยู่ไหน เอาละ หมุนให้ตรงรูนะ ค่อยๆเคาะค่อยๆเคาะ เอาละ เอาละ ใส่น็อต ขันสกรู เอาละพออยู่ก่อนนะพออยู่ก่อน แล้วก็มาใส่ตรงข้ามนะ ใส่ตรงข้าม ก่อน ใส่ตรงข้ามเนี่ยมันมีตะปูอยู่ เวลาใส่ก็ใส่ตรงข้ามใส่ตะปูตรงข้ามกันนะ เสร็จแล้วก็อีกสองตัว อีกสองตัว เวลาตอกฝาตูดมอเตอร์นี่ค่อยๆตอกนะระวังมันแตกนะ ค่อยๆตอกแรงเดี๋ยวมันแตกแล้วเป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องเลย เอาละเหลืออีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
รถไถเงาะโรงเรียนมากันแล้วครับหวานเนื้อกรอบและแห้งดี2 กิโล50 บาท5 กิโล100เลยครับสนจิตสนใจครับยกมือดับปักมือเรียกน้องเต่าก็ได้ครับวันนี้รถขายเงาะโรงเรียนมากันแล้วครับเงาะสดๆใหม่ๆ
เอาละแล้วก็ขันให้แน่นเลยนะทีนี้นะ
เงาะโรงเรียนจากจังหวัดจันทร์ซื้อเงาะโรงเรียนไปรับประทานนะครับ2 โล50 บาท5 กิโล100เลยครับ รถขายเงาะโรงเรียนมากันแล้วครับวันนี้มากัน
เอาละทีนี้เราขันให้แน่นเลยนะ เอาละเสร็จแล้วอึ๊บ เอาละเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ประกอบเข้าที่เดิมเดี๋ยวก่อนนะ เอาละ ต่อไป เราก็จะใส่ฝา ครอบพัดลมนะด้านหลังนะกระจังครอบพัดลมอันนี้ด้านหลังนะกระจังครอบพัดลมด้านหลัง แล้วก็ใส่ไป เอาละใส่น็อต จับง่าย เอาละหนึ่งตัว หนึ่งตัว สองตัว สามตัว อีกตัวหนึ่ง เอาละสี่ตัวขันให้แน่นเดี๋ยวคว่ำก่อนนะ คว่ำก่อนคว่ำก่อน เอาละ ใช้ประแจเบอร์10ประแจเบอร์10ล็อก เบอร์12ประแจเบอร์12ประแจเบอร์12ล็อก เบอร์12บนขันนะตัวล่างล็อกไว้ ขันให้แน่นเลยนะ เอาละแน่นแล้ว หนึ่ง สอง เมื่อตอนไปเบิกอะไรนะครับก็ได้ทำการอาบน้ำจับพัดลมอาบน้ำ โอ้ยตอนมานี่ดำดูไม่ได้เลย ดูไม่ได้เลยอย่าบอกใครนะดูไม่ได้เลย สกปรก นี่ระหว่างที่ไปเบิกอะไรก็ได้อาบน้ำซะนะ สะอาดหมดจดเลย อาบน้ำ จับอาบน้ำซะเลย เอาละแน่นแล้วนะ แน่นแล้วแน่นแล้ว แน่นแล้ว ต่อไปเราก็จะเอาประกบนะเข้าที่เดิมเลยนะ เอาละนะแล้วก็ใส่น็อตนะ ใส่น็อตยึดกระจังนะ ประกอบ ยึดกระจังพัดลมเข้ากับตัวถังนะ พัดลม เอาละ ใส่2ตัวก่อนนะเดี๋ยวจับตั้งก่อนจะได้ใส่ง่ายๆนะเดี๋ยวยกพัดลมตั้งก่อนยกตั้งแล้วนะใส่น็อตอีก2ตัวนะ ใส่น็อต2ตัว เอาแล้วนะแล้วก็ใส่สกรูยึดนะ ทำให้แน่น เอาละขันให้แน่นเลยนะ ขันข้างหลังนะขันแหวนข้างหลังให้แน่น เอาละ แน่นแล้วโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราลอง เสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปที่นะว่ามันจะใช้ได้ไหมนะหลังจากที่เปลี่ยน ลูกปืนไปแล้วนะเดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อน เอาละเสียบปลั๊ก เอาละเสียบปลั๊กแล้วนะ เปิดสวิตช์อันนี้ก็เป็นเบเกอร์นะเป็นเบเกอร์ กับเบเกอร์เอาหมุนแล้วนะ โอ้เย็นเจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบเลยนะ โอเคพัดลมก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะ อาการไม่หมุนขอบคุณครับ กรุณากดติดตามหรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ